เจ๊หมูกลับมาแล้วจ้า วันนี้มาแจกสูตรกุ้งอบวุ้นเส้น สูตรที่ทำในกระทะแบบง่ายๆ อร่อยกลมกล่อม เด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ทานดี ทำทานที่บ้านก็เลิศทำขายก็ง่ายไปอีกแบบค่ะ มาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยจ้า เดี๋ยวจะเริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบค่ะ เริ่มจากการเตรียมกุ้ง ใช้กรรไกรอเนกประสงค์ตัดส่วนหัวกุ้งออกค่ะ จากนั้นใช้ไม้จิ้มฟันหรือไม้ปลายแหลมทิ่มเข้าที่หลังของกุ้ง ค่อยๆดึงเส้นดำของกุ้งออก ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดได้เลยนะ เรียบร้อยก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเราจะเตรียมวุ้นเส้น วันนี้ใช้เป็นวุ้นเส้นสดค่ะ นำกรรไกรมาตัดเพื่อให้กระจายตัวและก็ทานง่าย เรียบร้อยก็นำไปพักไว้ค่ะ ต่อมาเราจะเตรียมในส่วนของน้ำซอสค่ะ เริ่มจากซอสหอยนางรม 6 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหวาน 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันงา 2 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 250 มิลลิลิตร จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากัน คนให้น้ำตาลละลายดีเลยค่ะ อันนี้เป็นซอสแบบง่าย ใครๆก็ทำได้ เข้ากันดีแล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้นที่เตรียมไว้ คลุกเคล้าให้วุ้นเส้นเข้ากับซอสของเราค่ะ วุ้นเส้นจะค่อยๆดูดน้ำซอสเข้าไปนะคะทุกคน พอได้ที่แล้วก็เริ่มลงมือทำกันต่อเลยจ้า ตั้งกระทะตามด้วยหมู3ชั้นค่ะ ใช้ไฟกลาง ผัดให้มันหมูเริ่มออกมาค่ะ หมูของเราจะเริ่มสุกสักเล็กน้อย ตามด้วยรากผักชี ขิงแก่หั่นแว่น พริกไทยดำบุบ 1 ช้อนชา แล้วก็ผัดให้ส่งกลิ่นหอมค่ะ ผัดให้ส่วนผสมพอเข้ากัน ตามด้วยกุ้งสดที่เตรียมไว้ ใส่ลงไปเลยค่ะแบบจุกๆ แล้วก็วุ้นเส้นที่เราแช่น้ำซอสไว้ค่ะ หูยหอมมาก แล้วก็นำฝาหม้อมาปิด อบให้วุ้นเส้นนิ่มขึ้นแล้วก็ให้กุ้งสุกค่ะ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีเท่านั้น เปิดฝาหม้อออกแล้วคนให้วุ้นเส้นกระจายตัว ให้น้ำซอสคลุกทั่วส่วนผสมในกระทะ จากนั้นก็ตามด้วยขึ้นช่ายหั่น เพิ่มความหอมขึ้นไปอีกหนึ่ง คลุกอีกรอบให้เข้ากันค่ะ เรียบร้อยก็ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า กุ้งอบวุ้นเส้นสูตรที่ทำในกระทะ บอกเลยว่ารสชาติกลมกล่อมวัตถุดิบไม่เยอะ วุ้นเส้นนุ่มละมุน น้ำซอสเข้มข้น เอาสูตรนี้ไปทำขายได้เลยนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ